เหนียม ปลามันจะได้เขาหมองแหลมๆได้ เอ๊ะข้างๆเลย
นี่
ปลาไม่ใช่มาอยู่นู่นหมดแล้วนี่
นี่แหละนี่มันได้นี่ เขาลากบึ้บ
เราไปอยู่ข้าง
ฮะ
เราไปอยู่ข้าง
ก็อยู่ข้างเลย มันมีทำไมเด้อนี่ ดึงมาจึ้งมาเธอน่ะ
ดึงข้างล่างนะเออ ฉันว่าไม่เห็นมีปลาเลย
ได้อยู่นะที่หาด โอ้อุตส่าห์เฮ็ดอย่างดี ก็ได้หน่อยจังวะ มันไกลพุ่นหรอวะ
อุ้ย ใครมา
มันออก
เขาเอง
มัน
อ่า
เอามันบ่ทัน
อะไรอ่ะ
เขาต้องไปใกล้ๆเราลากปึ๊บขึ้นฟังเลยตัวนี้นี่เขาตอนแบงค์สิไว้
ขอบคุณครับ
ตอนไปแล้วเขาก็ กลางๆเขาก็เอาฟึบเลย เนาะ สองท่านเด้อ จอยไล่
โบกมือย้อยย้อยได้ปลาเต็มเลยค่ะ
ตีน้ำไล่ทั้งพุ่น จอยตีน้ำไล่ทั้งพุ่น เอาเลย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 ลงลงตีทุกตีกว้างๆ ตีนะรู้จักก็ว่าตีไหม
เดินไม่ไหวเลยไม่ถนัดลากทางนี้
ตีกว้างๆ เอาเร็ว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  เอาเร็ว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 
ไม่ถนัด
โอ้ยมืออาชีพเป็นยังวะ
ได้ไหมอ้วน
โอ้ยโดนหน้าพังไป ได้ละป่า โอ้ยบอกมืออาชีพเลย
วันนี้
ได้พ่อสองตัวป่ะนี่ เอามา ได้มกหนึ่งเยอะวะ
ลุ้นมาลุ้นมาลุ้น
ได้มกหนึ่ง โอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่
เห็นว่าลากใกล้ๆดีกว่า
โอ้ลากหลายๆรอบก็ได้อยู่
อู้ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่ได้อยู่
ได้อยู่ที่แปลว่าได้อยู่
เออ ได้อยู่สี่หาตัวก็เอาเถอะเว้ยรอบหนึ่ง
ปลาซิวปลาซิว
เอาปลาซิวนะคะปลานิลได้เยอะแล้ว
เออนี่ได้อยู่นี่
เอาปลานิลปล่อย
เออเอาหัวหารเมื่อวานมึง เมียนล่อหัวหารเมื่อวานล่อมันอีกรอบนึง
ผู้เชี่ยวชาญนะฮะ
แอมไปเอามา
เนี่ยไปเอาหัวหารมาที่
ยกนิ้วโป้งหน่อยครับผม
เอาหัวหารมาสักจานหนึ่งที่เราหว่านลงไปมันจะมาไหม
เออ
เอาไหนปลาอะไรบ้างได้
ปลาเจ้าตัว
เอาปลาน้อยไม่ได้เอาปลาใหญ่
เอาปลาน้อยไปหมก
โอ
นี่ได้อ้ยู่นี่
ได้อยู่
คุณอะ
มันก็จะบ่หลายรอบอยู่บ่
โอ้หลายรอบนี่สิได้ถ้วยนึงเนาะ
อุ้ยป๋ามีตรงนี้หนึ่งตัว
นี่ตัวเองทับอ่ะ
นี
โอ้ตัวน้อยตัวน้อย
่
นี่
เต็มนี่เลยป๋านี่นี่ขอบขอบมันนี่
ปลาตัวน้อยตัวน้อย
อันนั้นมันเล็ก
อันนี้ยังปลาคาบของกินนี่
ปลาน้อยปลาขับของ
เมียน
อ๋อมีหอดปลาคาบของ
นี่ปลาขับของ
ไหนตัวไหนคือปลาคาบของ
นี่ปลาขับของ
นี่
ปลาข้าวเม่า
ปลาขับของ
แซ่บเด้นี่แต่ก่อน
ทางปลาคำเรียกปลาข้าวเม่า
โอ้เรียกว่าคือกัน
เอาปล่อยดีกว่า
ปลาคาบของ
มันตัวเล็กพอ
ด้วย
กุ้งยังเยอะเลยเด็แต่มันตัวน้อย
ไปเอาหัวอาหารเรามาล่อหวานที่มันจะได้มันไหม
จ้า เอาเยอะไหมปู่เอ้ยเอาเยอะไหมครับพ่อ
เอามาสักถ้วยหนึ่งก่อน
เอาไปเลยค่ะ
เมื่อยเดียวละ
หวานลงแล้วก็ลากเลย
เอ้ย
เอาหวานลงในผาเขียวเลยไหม
มันเป็นด่างเขียว
เออนะเอาใส่ในผ้าเขียวด้วยแล้วก็หวานล่อมันด้วย
มันเป็นด่างเขียว
เออ เอาใส่ในด่างเขียวเสร็จแล้วก็หวานด้วยหน่อยนึงล่อมัน
อะไรอ้วน เหนื่อยหมดแรง
นี่
เหนื่อยแล้ว อยากเล่นน้ำเพราะมันอากาศมันร้อนมาก
หมดยัง
อะไร
เราขึ้นมาวะ
เล่นนั่งกันได้ไหม
โอ้ ออกมาคือ
คนนี้แหละอยากเล่นนี่หัว ผู้นำหมดแรง ได้แล้วนะคะหนึ่งหมก
โชว์อยู่ใน
ได้หมกหนึ่งแล้วนะคะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะใช้วิชามารครับต่อไป
แคลเซียมสูงนะคะปลาน้อย
รอบ ต่อไปเราจะใช้วิชามาร
วันนี้วัน